สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ สวัสดีไปถึงแฟนคลับพลังเงียบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือสาวน้อยเพชรแพง หรือบอสโจ ยมนินทร์นะครับ เช้านี้ขึ้นมาอยู่เทิงหลังบ้าน ดาดฟ้าหลังบ้านนะครับ พามาชมบรรยากาศ อากาศเย็นๆ นะครับ มื้อนี้อากาศเย็นๆ เย็นกว่าซุมื้อแน่น้อยหนึ่งอยู่ดอก แต่ว่าถ้าทางอีสานบ้านเฮาก็คือสิคักอยู่ดอกนะครับ สำหรับช่วงนี้มื้อนี้นะครับ ผ่านไปผ่านมา บินผ่านไปผ่านมาอยู่ นกเขาเขียวพี่น้อง สังเกตมาหลายปีแล้วล่ะ 2-3 ปีแล้ว เห็นว่ามีนกเขาเขียวกลุ่มหนึ่ง ตอนแรกๆ นี่มาอยู่สักสองสามตัว สามสี่ตัวนะครับ ครอบครัว เขาเจ้าเพราะเขามาสร้างครอบครัวอยู่นี่นะครับ นกเขาเขียว ธรรมดานกเขาเขียวนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นอยู่ในเมืองปานใดนะครับ ส่วนมากก็เห็นแต่อยู่ในป่าใหญ่แน่ อยู่ทางพุ้น ทางจังหวัดกาญจนบุรี แถวทางสวนผึ้ง แถวทางออกไปทางพุ้นที่มีอยู่นะครับ ส่วนมากเพิ่นสิอยู่นำป่า แต่ว่าแปลกนกเขาเขียวชุดนี้อพยพเข้ามาอยู่ในกรุงเทพฯ นะครับ เดี๋ยวสิพาดักถ่ายดักเบิ่งว่า เห็นเขาบิน เขาก็บินผ่านไปผ่านมานี่แหละครับ ช่วงเขามากินหมากตะกบนะครับ กินหมากตะกบ อยู่เลาะๆ บ้านนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศไปว่าท่านได้เปิดติ พุ้นล่ะครับ ความไปพุ้นล่ะนะครับ นกเขาเขียวเพิ่นก็สิบินผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ กลุ่มนี้ประมาณสัก 10 กว่าตัวนะครับ เพิ่นก็สิมาหากินหมากตะกบ หมากตะกบมันอยู่เนี่ย อยู่หลังบ้านเนี่ยครับ ต้นหมากตะกบมันหลาย จับอันโทรศัพท์ดีๆ ก่อน เนี่ยต้นหมากตะกบมันหลาย ต้นหมากตะกบแน่ ต้นบักไฮแน่ ว่ามันบักไฮ บักต้นไทร ต้นไทรใบเล็กนะครับ ผู้ทางพุ้นก็เป็นต้นไทรคือกันนะครับ มันก็สิมีหมากช่วงนี้นะ ต้นบักตะกบมันหลาย พี่น้อง โอ้ย เบิ่งตัวนั้นมันขึ้นดู โอ้ย เบิ่งตัวนั้นมันขึ้น พี่น้อง เบิ่งตัวนั้นมันขึ้นนะครับ สำหรับข่าวเรื่องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮามื้อนี้ก็มีข่าวอิหยังก็ ข่าวดราม่า มีเฟซ มีผู้หนึ่งออกมาเว้าให้บอสโจ ว่าเป็นสมภารกินไก่วัด บอสโจออกมาฟาดเอาว่าน อย่าฟาดซื่อๆ แหมบอส มีข้อมูลมีหลักฐานต้องจูงแขนขึ้นโรงพักพร้อม ถือว่าสร้างเฮ็ดให้เสียหายทั้งภาพลักษณ์ เสียหายทั้งตัวบุคคลนะครับ กล่าวหาแบบลอยๆ แบบนี้บ่ได้นะครับ อันนี้มันต้องจูงแขนขึ้นโรงพักแหน่จักหน่อย ไปเว้ากันจักหน่อยนะครับ บางครั้งบางคราวสิ่งหมู่นี้ ถ้าเฮาบ่นั่นเหลือเกิน บ่ดำเนินการให้เป็นตัวอย่าง ก็สิเฮ็ดให้ผู้อื่น เฮ็ดให้ซุมเห็บ ซุมปรสิตพวกนี้ออกมา เฮ็ดให้เสียหาย การกล่าวหาแบบนี้ทำให้เสียหายแล้วสามารถฟ้องร้องทางกฎหมายได้ครับ นะครับ สามารถฟ้องร้องทางกฎหมายได้ เฮ็ดให้เสียหายต่อองค์กร ต่อภาพลักษณ์ของผู้บริหาร ต่อภาพลักษณ์ของบอสโจเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารู้ต้องดำเนินการ ปล่อยไว้บ่ดีครับ พวกหมู่นี้ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อมั่น 100 เปอร์เซ็นต์ในตัวของบอสโจว่าบอสโจบ่เป็นคนแนวนั้นนะครับ บอสโจบ่เป็นคนแนวนั้นนะ ผมเชื่อมั่น 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้บอสคือเก่า อาจารย์ใหญ่เป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันผ่านเข้ามา ถ้ามันบ่ดี เห็นบ่ดีบ่ควร ต้องพึ่งกฎหมาย ทนายเอต้องเข้านะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ เอา คลิปนี้เช้านี้เว้ากันส่ำนี้แหละนะครับ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าหลังบ้านมาให้เบิ่งกันแล้วก็ให้กำลังใจบอสนำนะครับ แค่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ